สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องเซฟ ch นั่นเอง วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox เนาะ แต่ยังไม่บอกนะว่า map อะไร เนาะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง รอ ถ้าตัดคลิปมันจะดูแบบเหมือนแบบตัดคลิปเร็วเกินไปไม่ชอบอะ ทุกคนอาจจะไม่ชอบถ้าตัดคลิป นี่ก็ช้าช้า โอ้โหช้าช้า ช้าช้าเนาะ เราจะมาเล่นแบบ เมื่อกี้วิสานเนาะผมจะ spoil เรื่องราวคร่าวๆเนาะภูเขาไฟจะระเบิดแบบนี้แล้วก็จะสร้างใหม่หมดเลยเราจะมาทัวร์ map เนาะสอนแล้วก็สอนหาของอีกด้วย เนาะ อาจจะเสียงอะไรรบกวนเยอะไปหน่อยเนาะก็ต้องขอโทษ จริงๆจังๆไม่เล่นมุกไม่เล่น <laughs> ไม่เล่นมุก ไม่เล่นมุกเหมือนตอนนั้นแล้วเนาะคลิปที่แล้ว ไม่เล่นแล้วเนาะ ของก็จะมีคร่าวๆนี้ นะ <laughs> ทุกคนอยากได้อยาก ให้สอนอะไรแต่ว่าพี่ขายากที่สุดเนาะ พี่ขายากที่สุดอยู่ตรงนี้เลยเนาะ เขาไปทำอะไรเหรออ๋อ ตรงนั้นเหรออ๋อทำแม่มดเหรอนะ เราต้องไปหา Robux Robux มันต้องรอเนาะ ก็ต้องใจเย็นกันด้วยเนาะ Robux ต้องรอ นี่ ให้ทุกคน obby ไปเลยเนาะ ยกเว้นให้ มีนกกับ Robux ก่อนเนาะ ถึงจะมาตรงนี้ก็ได้เนาะแล้วแต่เนาะ ถ้าใครเก่ง obby ก็ มาได้เลยเนาะ นกอยู่ตรงนั้นทุก คนคงไม่เห็นนะ ผมจะไปใกล้ๆของลับอยู่ข้างบนตรงนี้ด้วย ทุกคนเห็นไหม สลัดสลัดสลัด สลัด อะไรสลัดผัก สลัดผักเอ้ย เอ้ยให้ทุกคนมาตรงนี้เนาะอาจจะทางเปลี่ยวมากเลยเนาะ ยากกว่าเดิมเนาะกว่าเดิมเหมือนที่เหมือนเมื่อก่อน ไปอีกแล้ว ถ้าใครติดกดนี้ก็ไม่ต้อง อะไรนะมันเป็นบั๊กของเล่น ไปอย่าไปดราม่ากันนะ อย่าไปดราม่าอะไรกันเลย อุ้ย งั้น ลุก